ครับจากที่ได้ทำรูปรถไฟนะครับ ก็ ให้มาดูที่ Source Material ก็จะมีรูปไฟ 3 รูปที่ผมใช้ จริงหาเยอะกว่านี้ก็ดีนะครับ จริง tutorial นี้ผมก็ อยากทำมาตั้งนานแล้วครับ คือผมก็ ดูจากหลายเว็บมาลัก จำบ้างอะไรดูบ้าง ก็เอามาสรุปทำง่ายๆตามในสไตล์ของผม นะครับ <coughs> ก็ซูมไปนะครับ คราวนี้ตัวนี้ผมก็สร้างเส้น path เพื่อตัดรถออกมาแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลากด Ctrl คลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อให้มีเส้น selection รอบรถ <coughs> ผมก็จะทำการ Ctrl C ที่รถนะครับ layer รถ แล้ว Ctrl V ออกมา เดี๋ยวผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยพอนะครับ คราวนี้ จะได้รถออกมา 1 คันนะครับ ก็จะทำการโดยการ ทำให้มันเป็นขาวดำก่อนนะครับ ก็ไปใช้ Image Adjustment นะครับ แล้วก็ Desaturate นะครับ Ctrl Shift U นะครับ แล้วกด Ctrl I Ctrl I เพื่อ convert ค่าสีจากดำเป็นขาวขาวเป็นดำ นะครับ ก็ ไม่ยาก คราวนี้ก็ Copy มาอีกคันหนึ่ง มี 2 คันแล้วเนาะ ตรงนี้มี 2 คันเสร็จปุ๊บ ถามว่าทำยังไง คันข้างบนเนี่ยครับ ใส่ไฟเอทเพื่อให้มันหาเส้นขอบของรถ นะครับ ไปที่ Filter Stylish แล้วก็ Find Edge แบบนี้นะครับ แต่เส้นที่หามาได้มันเป็นสีดำ ซึ่งจริงๆผมอยากให้มันเป็นเส้นสีขาวน่าจะเหมาะ กับไฟนะครับ กด Ctrl I นะครับ มันก็จะ invert ข้ามเดิมจากขาวเป็นดำ ดำเป็นขาวนะครับ เป็นแบบนี้ ผมใส่สกรีนลงไปครับ อุ้ย กดผิด ใส่สกรีนลงไปอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็น เส้นสีขาว ให้มัน blend กับตัว layer รถคันแรกนะครับ จริงๆผมลด opacity ลงนิดนึง เพื่อให้มัน เส้นมันบางลง แล้วก็ เดี๋ยวเส้นมันชัดไปนิดนึงนะครับ มันคมไปครับ ผมไม่ค่อยชอบ ก็เบลอมันหน่อยนึง เบลอ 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 Gaussian blur โอเค ประมาณนี้กำลังโอเค เพื่อเดี๋ยว สีส้มกับสีเหลืองมันจะไล่ soft เข้าหาออกเข้าหากันนะครับ มันก็จะดูสวยงาม คราวนี้ผมจะเอาไฟมานะครับ หนึ่งรูป รูปนี้แล้วกัน เอาเปิดไว้อีกหน้าต่างหนึ่งแล้วกัน นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ก็โยนใส่ไป โอ้ รูป ไฟมันใหญ่มาก คอมพิวเตอร์อาจจะช้าเล็กน้อยนะครับ Ctrl T ผมจะย่อมันลงมานะครับ ให้มัน เหมาะสมกับรูปที่จะใช้ แล้วแต่ตรงนี้คุณจะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ คราวนี้ผมจะ